Blessing ที่สุดใจ ชัยชนะรออยู่ไม่ไกล เราจะมีกันและกันสู้เราจะไม่ยอมแพ้จะไปให้ถึงจุดหมาย Blessing ที่คือพลัง มุ่งมั่นจนใจรู้เป็นไฟ เธอจะเดินไปกับฉันจับมือกันไม่ทิ้งฝันวันนั้นจะเป็นวันของเรา จงฝึกฝนอย่าหยุดยั้งต้องควบคุมให้แม่นยำรวมจิตใจและรวมร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียว Blessing Team จงยกมือแล้วชูขึ้นฟ้าให้อย่างมั่นใจ ใช้พลังที่อยู่ในมือส่องแสงผ่านลูกกลมๆและหมุนให้ทุกคนรู้ไป Blazingteens เปล่งเสียงร้องข้างนอกกองฟ้าให้อย่างสุดใจ ให้กับความรักความเชื่อใจข้างในพลังของเราพลัง Blazing Team
Blazingteens ศึกชิงแชมป์โยโย่เพชรภาค สาม ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องทำให้ได้ ไม่งั้นหยาดเหงื่อทุกคนก็สูญเปล่า
บ้าที่สุดยังจะฝืนอยู่ได้ เล่นต่อไปก็เสียเวลาเปล่าๆฉันจะจัดการกับนายละ
ฉันรอเวลานี้แหละ ทุกวันไพโอ
บ้าจริงมันรอเราเปลี่ยนท่างั้นเหรอ นึกไม่ถึงจริงๆช่วยไม่ได้ Whirling Upside Down ท่านี้ล่ะ
ตั้งใจดูให้ดีนะแจ็คกี้
อะไรกัน ที่แท้ก็บีบให้ฉันใช้ท่าไม้ตายเหรอ มันจะมากไปแล้วนะ
เฮ้ย สุดยอด
จบการแข่งขันผู้ชนะคือทีมฟอลคอนครับ
เยี่ยมมากดีแล้ว
เมื่อกี้เห็นชัดหรือเปล่า
อืมเห็นชัดเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นความแรงหรือความเร็วก็เหนือกว่านักเล่นทั่วไปมากเลย
ถึงเราจะเพิ่มความไวกับความแม่นยำในการเล่น บีให้ดีแลนเล่นท่านั้นได้ก็เถอะ แต่ก็ยังทำลายไม่ได้อยู่ดี
เพื่อบีบให้ดีแลนเล่นท่านั้น นายเลยต้องเสียโอกาสเข้ารอบ ลูกทีมของนายแล้วพวกเขา
อืม วางใจเถอะ ฉันเชื่อพวกเขาต้องเข้าใจอะ
ก็ออกมาแล้วล่ะ
พวกนายโอเคนะ
ถึงจะเตรียมใจไว้แล้ว แต่ว่าพอถึงเวลานี้จริง ๆ ก็ อดเศร้าไม่ได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ขอบใจพวกนายที่คอยช่วยเหลือ ปีนี้ถึงจะไม่ได้เข้ารอบ ก็ยังมีปีหน้าอยู่
ใช่ ยังมีปีหน้าอยู่ ฉันจะรอนายนะ
ทุกคนคงจะเหนื่อยแล้ว วันนี้ขอบใจทุกคนมากนะ
กัปตันอย่าพูดแบบนี้สิครับ อย่างนั้นก็บีบให้ดีแลนเล่นท่านั้นได้อะครับ
ใช่ การเล่นในครั้งเนี้ยถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้ว
ถูกต้องแล้วล่ะ หน้าที่สำคัญของพวกเราก็คือ เตรียมตัวสำหรับการแข่งสองนัดที่เหลือ เราต้องคว้าชัยชนะ มาให้ได้อย่างสวยงาม
อืม
อืม
สองคนนั่นเพื่อจะดูฝีมือที่แท้จริงของฉัน ถึงกับคิดวิธีนั้นได้ ดูท่าฉันคงประมาทพวกเขาเกินไป อย่าคิดว่าทำแบบนั้นแล้วจะสู้ฉันได้ล่ะ พวกนายคิดง่ายเกินไปแล้ว แจ็คกี้
กัปตัน
พวกนายมีอะไรเหรอ
กัปตัน การแข่งคราวนี้เราทำได้ไม่ดี ขอโทษนะครับ
ฉันให้พวกนายลง เพราะอยากให้โลกรู้ถึงฝีมือของทีมฟอลคอน แต่ว่า พวกนายน่ะทำฉันผิดหวังมาก ดูท่านะที่ต้องเจอกับทีมเบรสซิ่งน่ะ
กัปตัน ขอโอกาสเราอีกครั้งนะครับ
ใช่ นัดต่อไปเราต้องถล่มทีม Blazing ได้แน่ครับ
ทาเคชิ นายไปร้องกัปตัน คิดว่ายังไงล่ะ
ให้พวกเราลงแข่งเถอะ คราวนี้ผมจะไม่ประมาทคู่แข่งอีกแล้ว
นายไม่ได้ประมาทคู่แข่งหรอก แต่ประเมินตัวเองสูงเกินไป
ฮะ งง
ฟังนะ ก่อนการแข่งกับทีมเรซซิ่ง ฉันจะให้นายฝึกอย่างหนัก ทุกคนเตรียมใจไว้ให้ดีแล้วกัน การแข่งคราวเนี้ยทีมของเราต้องชนะรวด
หมายความว่าจะให้พวกเราลงแข่งเหรอ
ใช่
โอ้
เย้
กัปตัน เราจะใช้โอกาสที่ได้ครั้งนี้อย่างเต็มที่เลยครับ
ฮึมอย่านึกว่าฉันไม่รู้นะ ที่นายยอมให้พวกเราลง เพราะการแข่งกับทีมซูเปอร์ทอร์นาโดที่ผ่านมา ทำให้นายรู้ว่าลำพังแค่คนเดียวไม่มีทางคว้าแชมป์ได้ ดีแลนนี่ไม่ใช่เกมของนายคนเดียวอีกแล้ว
ยาย ตายแน่ไปสายอีกแล้วเรา ลุงหลิวครับเปิดประตูให้ผมหน่อยสิครับ
เออ
แม่เฉยลุงหลิว
ใครไปตะโกนอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
ฮะลุงเป็นใครอ่ะแล้วลุงหลิวไปไหนอ่ะ
ลาออกไปแล้วฉันเลยมารับหน้าที่แทน
เหรอครับถ้างั้นช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อยสิครับทุกทีที่มาสายลุงหลิวจะเปิดประตูให้ผมทุกทีเลยอ่ะ
คนเป็นนักเรียนน่ะมีหน้าที่มาเรียนให้ตรงเวลานะ นักเรียนที่ชอบทำผิดกฎอย่างเธอมาสายทุกวันสมควรที่จะได้รับโทษแล้วฮะ
โมโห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  พูดพอหรือยังเราตะแกงงี่เง่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะฉันจะเข้าไปเรียนหนังสือ
นะ
นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะอ่ะหลบได้อ่ะ
ฮะรุ่นไหน <laughs> ไม่อยากคุย
ตะลึงตึงตึง
วิลเลียมหายไปไหนอะ
เขามาสายเลยถูกครูลงโทษ บอกว่าเดี๋ยวจะตามมาค่ะ
เฮ้ยมีคนแบบนี้อยู่ในทีมอ่ะมันน่ากลุ้มใจจริงๆอ่ะ
เฮ้ยมีคนแบบนี้อยู่ในทีมมันน่ากลุ้มใจจริงๆ
อาชิว แปลกจังเลยแฮะเป็นหวัดแล้วเหรอเนี่ย โทษทีนะเพื่อนแฮะแทนที่ควรต้องรอ
วันนี้ที่เรียกทุกคนมาเพื่อจะคุยเรื่องการแข่งกับทีมฟอลคอน จากผลของการแข่งตอนนี้ เรากับทีมฟอลคอนคงได้เข้ารอบเป็นตัวแทนอันดับหนึ่งและอันดับสอง แต่ว่าด้วยฝีมือของทีมฟอลคอนพวกเขาคงผ่านไปถึงรอบสุดท้ายได้แน่ ดังนั้นหากเราอยากเป็นแชมป์เนชั่นคัพ เราก็ต้องหาวิธีชนะทีมฟอลคอนให้ได้
สมาชิกทีมฟอลคอนเก่งกันทุกคนเลยโดยเฉพาะทากาชิรองกัปตันทีมอ่ะ
ฉันว่านะไม่ใช่คู่แข่งทีม Blessing สักคนน่ะการแข่งนัดเนี่ยฉันจะปราบเจ้าพวกนั้นให้เรียบเลยค่ะดู
ไอ้หลงตัวเองเอ้ย
เฮ้ยว่าไงนะ
ถ้าทีมฟอลคอนนั้นอ่อนขนาดนั้นอ่ะพวกเราต้องมานั่งประชุมกันแบบนี้เหรอ
ใช่ ตอนนี้ฉันกับเรน่ะกำลังช่วยกันหาทางเอาชนะดีแลนด์ ดังนั้นการฝึกซ้อมของทีมต้องขอรบกวนนายด้วย
ได้ครับกัปตัน
ไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยอีกแรงนะ โยโย่ของทุกคนในทีมไว้เป็นหน้าที่ของฉันเอง
เยี่ยมพวกเรามารวมพลังกันเอาชนะทีมฟอลคอนกันเลยพวกเราเย้
พวกเรามาร้องเพลงเชียร์ทีมเบลสซิ่งกันเถอะ
ทีม Blessing สู้สู้
เบลสซิ่งสู้สู้
ก่อนการแข่งน่ะฉันอยากให้เธอหาทางลดความแรงในการสปินของอ v าแลนซ์หน่อย
อะไรนะ
ฉันกับเรช่วยกันวิเคราะห์ท่าไม้ตายของดีแลนแล้ว พบว่าไม่ว่าทั้งความแรงหรือความเร็วก็เหนือกว่าเราหมด ถ้าคิดจะชนะเขาในเวลาสั้นๆแล้วก็ เราต้องทุ่มเทสมาธิพัฒนาความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง
เธอคิดจะใช้ความเร็วสู้กับดีแลนเหรอ
ใช่ ถ้าคิดจะเพิ่มความเร็วในเวลาสั้นๆก็ต้องลดความแรงในการสปินของอวาแลนซ์ลง แบบนี้ถึงจะบีบให้ตัวเองต้องรีบปิดท่าให้ได้ก่อนที่ลูกจะหยุดไง
แต่วิธีนี้มันเสี่ยงมากเธอมั่นใจหรือว่าจะทำได้นะ
อืมฉันคงได้แค่ทำเต็มที่เท่านั้นล่ะ
แจ็คกี้
ฮ่า ยะ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำบ้าอะไรบอกกี่ครั้งแล้วว่าเวลาซ้อมเนี่ยทำ flashing บ่อยๆแบบเนี้ย
คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ฝึกมาตั้งนานยังคุมลูกไม่ได้อีกหรือไงอะ
จะไปรู้เหรอก็ Thunder S น่ะตอนฉันอยากทำ flashing มันก็ไม่มีแสงเพราะไม่อยากทำ flashing ดันกลับมีแสงเองน่ะโมโหจะตายไปอ่ะ
ฮะ
โยโย่ทุกลูกมีลักษณะเฉพาะตัวที่เกิดเรื่องแบบนี้ก็แปลว่านายน่ะยังควบคุม Thunder S ไม่ได้นะสิ
ไม่จริงอะมั้งก็ตอนฉันใช้ Thunder ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยอ่ะอีกอย่างหนึ่ง Thunder S เล่นท่า on string ได้ดีกว่า Thunder ตั้งเยอะเลยอ่ะ
นั่นแหละปัญหาละ เราใช้ Thunder S ทำให้เล่นท่า on string ได้ต่อให้คนเล่นทำท่าไม่ถูกต้องแต่ยังสามารถเล่นท่า on string ได้ แค่ส่งลูกขึ้นเชือกได้ไม่ได้แปลว่าเล่นเป็นนะ
แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ค่อยๆคิดสิว่านายรู้จัก Thunder S ดีมากน้อยแค่ไหน
ซ้อมมาทั้งคืนแล้วยังควบคุมไม่ได้เลยอ่ะ Thunder S นี่นายจะเอายังไงกับฉันกันแน่เฮ้ย
หยุดนะ
ยุย ฮะ อะไร ว้าผีหลอกอ่ะ
มาทำอะไรตรงนั้น
เอา นี่ลุงอีกแล้วเหรอ
ที่แท้ก็เด็กคนนั้นนี่เองดึกป่านนี้มาทำอะไรกันล่ะเนี่ย
แล้วลุงมายุ่งอะไรด้วยเล่า
อืมดู
เฮ้ย
เอากระเป๋ามาให้ตรวจก่อน
มีสิทธิ์อะไรมาตรวจกระเป๋าผมอ่ะ
โรงเรียนมีกฎนะใครที่อยู่โรงเรียนดึกเกินเวลาที่กำหนดต้องให้ตรวจก่อนถึงจะออกไปได้นะ
นี่ลุงตั้งใจจะแกล้งกันหรือไงเนี่ย
ถ้าไม่ให้ตรวจแล้วก็ฉันจะฟ้องครูใหญ่
น้อยแน่นี่นะ
เฮ้ยชัด นี่เป็นไง เล่นกับใคร
โอ้ท่าเมื่อกี้สุดยอดรับการจู่โจมของเราได้อะทำไมวันนี้ถึงได้สวยแบบนี้นะเนี่ยทำอะไรก็พลาดไปหมดเลยอะ
พี่แซนดี้คะ
ลิลี่ มีเรื่องอะไรเหรอ
คือว่าที่ตั้งใจมาหาพี่ก็เพราะว่า อยากขอคำปรึกษาหน่อยอะ
อ๋อ
มะรืนนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนค่ะไม่รู้ว่าจะให้อะไรเป็นของขวัญเขาดีอะ
ซีรีส์แบบเนี้ยคนที่ว่าเป็นใครเหรอสำคัญกับเธอมากหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะแค่เพื่อนธรรมดานะ
เพื่อนเธอคนนั้นคงเล่นโยโย่เหมือนกันละสินะ
เขาเล่นได้ดีมากเรียกว่าอยู่ในขั้นเทพก็ได้ค่ะ
ถ้างั้นพี่ว่าให้อุปกรณ์ดูแลรักษาโยโย่น่าจะดีกว่านะ
อุปกรณ์เหรอไม่ใช่ให้โยโย่เหรอคะ
พวกนักเล่นมือโปรส่วนใหญ่จะมีโยโย่คู่ใจของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าอยากให้เขาเปล่งประกายในสนาม ให้อุปกรณ์ดูแลรักษาน่าจะดีที่สุดนะนะ
ซื้อน้ำมันหล่อลื่นให้เหรอ
ความจริงนอกจากน้ำมันหล่อลื่นแล้ว ยังมีของอีกหลายอย่างอย่างเช่น High Precision เค เค โยโย่ที่ทา High Precision เค เค ลูกจะสลิปได้นานขึ้นทำให้เล่นท่ายาวๆได้ดี
ไม่นึกว่าแค่โยโย่ลูกเดียวจะมีอุปกรณ์เสริมเยอะขนาดนี้ขอบคุณนะคะพี่แซนดี้ วิลเลียมวันนี้ว่างมาไปซื้อของเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ไว้วันหลังได้ไหมล่ะวันนี้ฉันยุ่งอยู่อ่ะ
เหรอถ้างั้นฉันไปเองก็ได้เธอไปทำธุระเถอะนะ ไม่นึกว่าวิลเลียมจะทุ่มเทให้กับการแข่งมากขนาดนี้เขาคงใช้เวลาในวันหยุดหาทางควบคุม Thunder S อยู่แน่ๆเลย
นี่ไม่ได้เล่นแค่แป๊บเดียวฝีมือฉันตกไปถึงขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยโอ้ยวันนี้ต้องเล่นให้เต็มที่แล้ว คอยดูนะ Holy Dragon เฮ้ยมีคนท้าสู้กับเซียนอย่างฉันงั้นเหรอ บ้าจริงเลยใครกันนะไม่รู้จักที่ตาย เอาคุณคุณลุงอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่นึกเลยว่าจะเจอเธอที่นี่
แกๆอย่างลุงเนี่ยเข้า game center ด้วยเหรอ
ทำไมคนแก่เล่นเกมไม่ได้หรือไงถึงฉันจะเป็นภารโรงแต่ฝีมือฉันระดับเทพนะอะไรที่เกี่ยวกับหมัดมวยฉันถนัดทั้งนั้นรวมทั้งเกมด้วย
เทพงั้นเหรอ <laughs> แบบนี้ลุงก็เป็นจอมยุทธภารโรงอะสิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะถล่มแกให้ดู
มาเลยผมไม่ออมมือให้ลุงอยู่แล้ว ไอ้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 
ฮ่าไม่นึกว่าเจ้าเด็กนี่จะเก่งเหมือนกัน
ลุงพาโลงคนนี้ฝีมือใช่ย่อยเลยแฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอกาสนี้แหละ อืมท่าไม้ตายของฉันวาทาไรเงา อาจารย์
ไม่จริง
เย้
ฮะ เฮ้ย
ฮะเห็นความร้ายกาจของผมหรือยังล่ะ ดูสิต่อไปจะแกล้งให้ผมถูกคุณครูลงโทษหาว่าผมเป็นขโมยอีกไหมชะ
เดี๋ยวก่อนฉันจะไม่ได้แก้มือเลยไปไม่ได้นะ
คนขี้แพ้ถึงบอกให้อยู่ก็ต้องอยู่รอด้วยเหรอผมต้องกลับไปซ้อมโยโย่ไม่สนใจลุงหรอกแย่
หน่อยเจ้าตัวแสบ
ที่นัดมามีธุระอะไร
หนูรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ค่ะ นี่ไง ของขวัญที่จะให้พี่ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
มันคืออะไร
หนูรู้ว่าเวลาแข่งขัน นักเล่นมือโปรมักจะใส่ถุงมือกับปลอกนิ้ว ก็เลยซื้อมาให้พี่ชุดหนึ่งค่ะ หวังว่าจะช่วยพี่ในการแข่งได้นะ
พี่ไม่ใช้หรอกน้องเอาไปใช้เถอะ
แต่ว่าใกล้จะถึงวันแข่งระหว่างทีมหนูกับทีมพี่แล้วนะ บางทีพี่อาจได้ใช้ในวันแข่งด้วย
น้องตั้งใจจะลงแข่งจริงๆเหรอ
ค่ะ
พี่บอกน้องกี่ครั้งแล้ว โยโย่เป็นกีฬาของคนแกร่ง ฝีมือระดับน้องเน่ะไม่สมควรไปยืนในสนามนะจำไว้ซะด้วย
หนูรู้ว่าเก่งสู้พี่ไม่ได้ แต่ว่าตั้งแต่หนูเข้าทีม Blazing ฝีมือของหนูก็พัฒนาขึ้นมากเลยนะคะ
ถอนตัวซะเถอะนะการจะเป็นนักโยโย่ระดับมือโปรไม่ใช่ขยันซ้อมก็จะเก่งขึ้นต้องมีพรสวรรค์ด้วย ที่พี่ห้ามให้น้องลงแข่งเพราะไม่อยากให้น้องขายหน้า
คนที่สอนหนูเล่นโยโย่ตั้งแต่เด็กก็คือพี่ไม่ใช่เหรอคะ ตลอดเวลาหนูยึดพี่เป็นเป้าหมายที่จะต้องก้าวไปให้ถึง ฝันอย่างเดียวกับพี่ว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นนักโยโย่ที่แท้จริงให้ได้ แต่แล้วทำไม
คนเรามันต้องโตน้องคิดว่าแค่มีอุดมการณ์และความเชื่อก็เป็นนักโยโย่ที่แท้จริงได้เหรองั้นพี่จะบอกให้ว่าในสนามมีแค่แพ้กับชนะเท่านั้น
ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น หลังจากที่ได้เข้าทีม Blazing